ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ
Wow.
ไม่เห็น
กินน้
นี่บ่
อืมงามเนี่ย
มันยิบให้
ไม่เป็นไหวเนาะ
แม่แกมาไปบ้าน
คนไปตึกเก่าไปตึกผัก
ไป
ไปเก่า
อ๋อ
มาเป็นไหว
แม่ตุนล่ะ
มาเป็นไหวตึกปลา
ยันว่างไปยันดีกว่า
แล้วมือมันฝนตกตกไปแต่
เมืองจอยพ่อกองจวงเนี่ยสร้างรับกาเนาะ มักใจมักคือว่าใจกะยามันนะใจมักใจมักมันคอยกับเจ้าที่ก็คือกันเนาะ คอยเยืนเนี่ยเข้า เอาบ่ไหว คอยก็ต้องหูตัวเจ้าของ
Let's go!
มาคนลงปลาได้ตึกผักกัน
เรียกไปไป
ไอ้ตัวเอาเดือเอาเดือเอาได้อยู่เนาะ
เอาได้ตัวคนทีเลือดเก่งกระดอก
ที่เลือดเก่ง
พี่กำหนองคนทีเลือดเก่งหาสะดุ้งหาใครเอง
เออ
พระเจ้าเก่งตัว
คิดเอาเลยมา
เจ้ามีผัวพระเจ้าบ่มีผัว พระเจ้าเก่ง
ไม่ว่าก็เขาข้างหลังจองให้
แล้วมาเป็นงานเงาเงาเนี่ย มีความฝากเด้อ ยังตรงอยู่เด้อ
นี่เรียกไปมาอีกเรียก
ไป
แล้วตั้งกล้องให้วิดีโอเด้อ
ปาโถอีหลีว่ะ คำใหญ่แท้เลย
กินข้าวญี่ปุ่นบวมเด้อ
ปาดบบๆแล้วนั่นเว้าอยู่แบบแบบ
ใช่แล้วมันจะแซ่บ
บ่เว้าอยู่แบบแบบนะ หันหลังใส่ประตูก่อน
เรียกต้มน้ำใหม่ ไปแล้วต้มเปลี่ยนเจ้ามาให้ บ่ ไม่ทำนั่งเหรอเกิดแล้วโน่น
เขียนคอบอกไปซักเอาน้ำไม้มาต้มขาหมูอยู่ คอยสิแว่อยู่มื้อนี่
บ่อยู่
น้ำไม้หวานไปเลยวะไปใส่หลัก อ๋อ มันคือว่าบ่อยู่กับลูกเขาทางที่โลด
อืม
นกอยู่บ่ เขาบ่อยู่ตกกันแล้วอันลูกก็ไปทาง มันตกเลยเขาโลดเนาะ
ไปเด้อเจ้าเห็นพี่น้องเจ้าพลัง
มาเถอะ เขา
ลูกท่าน
บอกว่ากันไปเก็บ
เออ
ไง
ไปที่น้องฮอดมันโดนนะ
มาก็ลงมือ
เล่นน้ำปลาไหม
ลงสองมือนึงดอก อีหยังไม่จ่ายนะ
บ้านที่วันลูกหลาน
อืม
อืม
เอาแต่ละพี่ไปไหน
เอา
มึงไม่ต้องถือมึงกันอยู่
กิน
ไม่ไหม
ไปโรงเรียน
ไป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 เลยอิ่มล่ะ โอ้จกเอาเองว่าเงิน
ไปกินไปทอดไข่ของนะ
เอาร้อยหนึ่งเออ
ทอดไข่ไหมบ่มีนักอยู่จากแม่นางบ่อยู่ ขนมเหี้ยน
ร้านกล้วย
ตามกลุ่ม
แล้วไงหรอวะ
ตามกลุ่ม
เราเดี๋ยวเขาวันที่เรา
ใส่เขาแล้วมันมาจะเอาคนมาเดี๋ยวแต่นี่เอาอะไรเลย
เอาพักก่อน แน่นอน อ่าเอาเลย
แม่พอมันจะไม่นั่งเบิ่ง
เอาทีนี้เรียกเด็กต้อน
เราก็เห็นของหวานหรือว่าหรือว่าของหวานมันไม่เรื่อง
ไม่ใส่
เอาสร้างเพียรมาได้ว่าวัน
ไม่บอกด้วย
ผมเห็น
ผมไม่เห็น
ไม่เดี๋ยวมึงกินกินก้อนนึงเดี๋ยวมึงกินไม่
พ่อใหญ่ที่ใต้น่ะเล่าหาเก่ายกออกมา
แซ่บเนาะตุ้ยแซ่บเนาะตุ้ยหรือเอา มากินแม่มากินแม่ว่าก็ยิ้มเราว่ะ
พ่อใหญ่ใต้หาก็ยกมา
พ่อเด็กไปเนี่ยหรอวะก็คือ
เขามาสุภาพ
ก็ตีขึ้นนะ
มึงให้ไปใช้เขาไปว่าจะไปแก้วไป
ไม่ได้เอิ้นไม่ได้เอิ้นเขาไม่ได้ไปเขาไม่ได้
ไป
เอาไปน้ำเพิ่น
อืม ไปจ่อยก็ไปน้ำมูกัน ไปจ่อยก็เอารถไป
ไปพ่อเนี่ย
ตอนมือบวช
ขึ้นมาขึ้นมารุ่นน้องเนี่ย
มือบวชเราไปว่าทาง
ไป
อืม
ไปอยู่ เรียกที่กับไปที่
กูยังอยู่ไหนเนาะ
นี่
ก็ซองเขาแม่
เอาจากเรื่องห้ามผมมีรถใช่บอก
เราก็มีน้ำใส่ก็ได้
อืม แล้วว่าเดี๋ยวถามเนี่ยจ่อยก่อน หลายรถเพื่อนก็จะที่บุญที่กันล่ะ เป็นหลายๆรถ
ของเจ้าบ่อยากจะมาตัวอย่างนี้เอา
เพราะว่าหนู
ต้มจืดนี่
กินแน่ มันเถอะแน่
เมื่อเท่านั้นมาต้มจืด
ละ
ได้
แมวเด้อซุ่มมันนั่น คันคันว่าคนเขาเดี๋ยวนี้ไปซื้อกระลังมาก่อนก็ได้สวยบวงเนาะแต่ว่าจะค้นตู้เขาไปเป็นระเบียบกัน
เจ้าไป
เดี๋ยวกองซุ่มสีปิด
เฮ็ดสั้นใส่กล่องสั้นๆแบบนี้แต่ว่า
อ่ะไปได้เท่าไหร่นะไม่ตัว
ไอ้ที่คนนี้เนาะเฮ็ดสั้นที่ที่คนนี้นะใส่ของดีดี สั้น
กล้องนะ
ซื้อเป็นกอง
ทอดให้ไหมมัน
อืมปลาปี
ไม่หนาเป็น
เ
นี่ลงซื้อมันไปเก็บอ่าง
คนก็ไปไว้
เมื่ออื่นอยู่ร้านก็มีมันคง
ลาอยู่บ้านทงนี่ละก็
ที่แบบข้าวเดียว
นั่นล่ะเพิ่นก็บอกให้แล่นไปเอาบ้านทงนั่นล่ะ
อืม
เป็นไปได้ก็ไปซื้อมาพร้อมเรื่องดีแล้วคนขึ้นไปเก็บตัวนี้
มันบ่ได้เฮ็ดหลายเทื่อเนาะ
อืม
ซื้อมาทุกวันทุกวัน
ผู้ไปซื้อก็ไปซื้อผู้เฮ็ดก็เฮ็ด
ผู้ล้างขาก็ล้างขาเรื่อง
ประมาณเท่าไหร่หรือว่า
ผมว่าท่านเขาท่านใน
พวกเดี๋ยวนี้แบบ
เจ้ามิตรรักแหละข่อยบ่รักนะ
เรื่องหัวหน้าคนเรื่องคน
โอ้ยข่อยบ่มักลักเด้อข่อยว่าข่อยวิ่ง
รักไม่ได้ไม่ออกวิ่ง
ทางบ่ดี เป็นดูเป็นตรง
หลังมาเอา
บ่ หน้าเงาผ้าหน้าหน้าเงาผ้าข่อยรัดรวย ข่อยเก็บข่อยละ
เขาเห็นเห็นที่บ้านบ้านนี้นั่นแม่
เออเพิ่นเห็นหลายบ้านนะ
ตายแล้ว
จ้าจ้าพ่อจ้าจ้า
ก็เสียรับก็ได้เห็นบอกว่าไปแวบมันละ
จ้าพ่อจ้า
บอกเกียร์มัน
เฮ็ดเรื่อง ดันกลางดันกลางไม่
คือบ่ต้องย่อเกียร์ใส่มาใส่ได้ยาหาของเนี่ยเขา
ไม่ยา
มือบุญจะเอาเพิ่นเดี๋ยวไปอยู่ดอก
อย่าเพิ่มดันดันกลางนี่มัน
ดันเด้อ
มาทางรัฐก็บอกเกียร์มานำอยู่ห่างทางนั่น
ไหวกระโดด
ผู้ไรก็โดนปฏิหาสอบไปสั่น เกียร์สอบง่ายๆนะ
มันยังบอกขึ้นเด็กกันไปบ้านหลายๆมันว่าอยู่ เดี๋ยวอยู่บ้านจังได้หลาย
คอยมาว่าคอยห้อยคอยเมียไหนเนาะคอยแรงกับไปในห้างกับเพชรว่ายายยาย หมาแล้วมันยันหมามันบ่กล้าเขา เชียงสัญญามาส่งมาสั่น นายเพชรนะ เอาเครื่องสัญญามาส่งมาสั่น
เอาเราไม่จะเจ้าเลยยาย
ฮะ
เอาเลยไม่เจ้า
หันมาใส่ตัวเจ้าแล้ว
กระเบื้องเหลืออยู่แผ่นนึง
เอาแล้วพอดีค่ะพอดีเนี่ยค่ะเดี๋ยว
ต้องรับไว้เนาะ
ก็ว่าอยู่ละ
มันแค่กอง
ย่างไปเบิ่งไปย่างไปเบิ่งให้ไป
เบิ่งแล้วปัวปัญหา
เป็นยังคือจังอันเบียใส่แค่ถุงคือบ่ใส่
ย่างของภาษาเรายังไหม
ฮะ เปิดว่า เออจังสันตัวจังสิบ่เฮีย อืม โลด ไม่เอาแล้วก็แล้ว บ่เฮ็ดจังซั่นมันสิเฮียบ่แม่นหยังหรอกแม่ป้าเฮา ย่านมันเฮีย
เขาก็คิ้ว
ดีใจ อะไรนั่งดีก็จะว่า
ทำไมตัวหน่อยล่ะ เจ้าพยายามมา
ไปลืมกระเทียม ไปจะได้กี่ขาดเป็นเบี้ย
หอมว่าหวานได้
หวานกระเทียมบ่มีเห็นไหม
หอมว่าหวาน
ลืมยิ้มเยี่ยมนี่อยู่กับผักอาบมาสิแม่
เขาเย็นวะเนี่ย
เขาเย็นคิ้วไปใกล้
มันได้ มันก็บ่หวานแต่ว่าจะว่าอยู่บ่ลืม
มาหอดวันข้าว เนี่ยเอา
เราอยู่พวกบ้านนี้เรื่องว่าทางกันเลย บ้านนี้ มา อยู่พ่อนี่
ย่ำไข่บ่หวาน
กินยากกินยากมันก็ได้กินแล้วก็
แต่ว่าก็แซ่บอยู่ดอกมันบ่หวาน
เอาเอาไป เช่นนะ คือข้าวเย็นเช่น
ลงมาเจ้าได้
โคตรอ่ะ
เอาไป
จ้ะ
ทางหาเจ้าของเลย กินแล้วนะโอ้ยพุทโธพุทโธ
เยอะ
ไม่
ไม่เอานั่น
นี่แหละนี่ นี่ต้มกันนี่
เอาซุปไป ซุปไปไก่มา
ซุปเย็ดตัวนี่
แม่นแล้ว ซุปข้างในนี่แหละมันว่าต้องการซุปเนาะ
ซุปมาก
อืมตัดให้
เอาหมู่บ้านนี่ยายจุ๋มแม่ยายจอยยายพิม
ไปเอาได้ก่อน
ไทย
กินน้ำมันออกนะพ่อ
หมอคนน้
จัดให้จัดให้
หมูก็กินแล้วแม่
ไม่ใช่กัน บ่เอานั่นเดี๋ยวเอาไปได้กัน
ำไปเอามาจากอ่ะ
อร่อยหรอ
ผม
เอาเฮียอีกเหรอวะ
แค่ก็ผมแล้วไอ้น้อยไป
ว่าหลวงตาไปบ้าน
ผมอีหยัง
ตะกี้มากเกิด ผมเห็ดผม
เอามาแต่ละ
ตาย
เอาใช่ไหม
กูกินมากอ่ะ
ไม่แย่ไม่แย่นั่นว่าก็ออกที่เย็นอยู่ ออกที่เย็นที่ไหนโทรมาว่าหันว่า